อ้าย อุ้ย น่ากลัว น่ากลัว เฮ้ย อื้อหือ ตุยหลังกูไกอาตุยหลัง
ウルトラマンファイティングエボリューションリバース。
เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะ อยู่กับเอ่อ Ultraman Fighting Evolution Rebirth กลับมาเจอกันอีกครั้งกับซีรีส์นี้
Okay.
ขออภัย มา ก็จากคอมเมนต์ของเอ่อ จะเรียกอะไรดีวะ จะเรียกน้องหรืออะไร <laughs> เออ เรียกน้องแล้วกันนะ ของน้องไตเติ้ลนะ คอมเมนต์ของน้องไตเติ้ลเอ่อขอมาบอกว่า ให้ผมเนี่ยเล่นเนื้อเรื่องของไกอาหน่อย เออ ไกอานะ เราเล่นระดับเอ่อ normal เหมือนเดิม ไป ลุยกันเลย let's go เนื้อเรื่องของไกอาที่มันเอ่อ มันไม่ใช่ มันมีหลายอัน มีอันเดียวหรือหลายอันวะ ที่มันเอ่อปะทะกับอากูลตัวปลอม อันนี้ป่ะ เออ น่าจะเป็นเป็นใน episode seven นี่แหละ ผมก็จำไม่ค่อยได้ละ เรื่องไกอามันมีกี่อันนะ ถ้ามันมีอันอื่นด้วยเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำต่อแล้วกัน เออ วันนี้เอาแค่ในเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน คลิปนี้ โอเค let's go ไปเลย ก็เป็นไกอาสู้
最強の幻影。
เออ อะไรวะ เกเย ก็ <laughs> เป็นเรื่องไกอาเจอกับเออไอ้ลูกกลมๆอ่ะ ลูกตุ่มๆอ่ะ <coughs> เฮ้ย ไกอาเขา
怪獣復活のサイクルが早くなってきたということだろう。
อยู่กับอะไรก็ไม่รู้ครับท่าน น่าจะเป็นเอ่อ
元を立たなきゃダメか。
สัตว์ประหลาดเอ่อ ตุ่มๆนะ เฮ้ยจ้าจีจิ้มหายแล้วแม่งดูดไปได้เฉยเลย
能力は以前と変わらないようだが。頼むぞ、ガイア。
จะทำไงดีล่ะไกอาทำอะไรมันไม่ได้นะมันเอ่อสะท้อนกลับ เขาเรียกว่าเป็นเอ่อพลังสะท้อนกลับ <coughs> ผมจำได้อยู่ตอนเนี้ยมันให้จับอย่างเดียวนะ เท่าที่จำได้อ่ะ อู้ตื่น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 ติดลิขสิทธิ์ว่าว่าเพลงเนี่ย ไม่จำไม่ได้เหมือนกัน โอ้ย เดี๋ยวมึมอีเดอร์ขอก่อน ขอก่อน เอ้ย นี่แน่หมุน หมุนไปก่อนนะ หมุนไปก่อน โอ้ย เราต้องวิ่งชนแล้วหมุนนี่หว่า ไม่ได้ โอ้โห เก่งอยู่นะ ชิบหายแล้วไกอา <laughs> โดนสต็อป เฮ้ย มันเล่นพลังจิต มันเล่นพลังจิต ไม่ได้ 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 ต้องใส่ท่าก่อน เสียวติดลิขสิทธิ์อ่ะซาวเนี่ย เอา เฮ้ยเข้าฉากว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอากูลอากูลมาช่วยแน่นอนครับท่าน
これで一安心だな。この二人のコンビにはどんな怪獣も勝てん。
อืมดีเลย ไก่อาจจะได้จัดการมันได้ง่ายๆหน่อย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วนั่นมันทำอะไรของเขานะอากูล เออทำอะไรของมึงวะ <laughs> ไก่อาแบบหันไปมองอย่าง งงๆแบบ อึ้งกิมกิหน้าโหลดเนี่ยถ้ามันโหลดตรงไหนเดี๋ยวตัดออกแล้วกันมันช้าเกิน เฮ้ยต้องเจอกับไก่อาเฮ้ยอากูลนี่วะเฮ้ยอูอูอู ชิปแล้วมาถึงคอมโบใส่อย่างนี้เลยเลย มะเขือมาก เฮ้ย เก่งอยู่นะอากูล่างเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ ผมนี่ประมาทไม่ได้เลย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยปิดเออ <coughs> โดน นี่กูเล่น normal หรือ hard กูถามก่อนอากูล <laughs> มันใส่ตัวอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเยอะนะเราอ่ะเยอะนะ เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เวลาก็จะหมดแล้วต้องรีบจัดการแล้วล่ะผมทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะต้องจัดการก่อน ต้องรีบจัดการเลย มันใส่ท่ามันยาก เออ เอาละเอาละใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน มีท่าอะไรใส่ไปก่อนนะ เออให้มันล้มก่อนให้มันล้มก่อนง้างโตบโตบอีดอกโตบเอาไปอีกทีไปเฮ้ย มะเขือแล้ว ตื้อตื้อตื้อ นี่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 เป็นไงเป็นไง เออ ถูกไหม ตื้อรัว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 จนจอยกูบูดอะเอาดิกูยอมยอมรัว มึงจะเก่งขนาดนี้นะ มันเอาระดับ hard มาให้ผมเล่นเลย ถามจริง เนี่ย เตะมันไม่ค่อยเป็นไรเลยเว้ย ก็เกินปุยป่ะ เออ อีอีอีนี่ โอ้โหกันอย่างเดียว <laughs> เกินแล้วเกินไปละ อืมอืม เฮ้ยตบไปก่อนเออ อย่าอย่าอย่าไปยอมแพ้ เรามาถึงขนาดนี้แล้วถอยกลับไม่ได้แล้วไก่ยา เออ จับถอยไปก่อนนะ โอ้โหถึงเอาเรื่องเวลาก็จะหมดอ่ะ ผมจะแย่แล้ว เออเอาไปอีกทีก่อน เวลาจะหมดเวลาจะหมด ผมแย่แล้วล่ะ ตืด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  ตืดตืดตืด อืออือเอาเดียวอีกวะ เอ๊ะ เออ อย่ากันไม่เยอะอย่า จะกันอะไรนักหนา มือศูนย์กันอะไรนักหนาเดียว เออ อุ้ย ไม่ได้แดกไม่ได้แดกจ้าอีดอก โอเคใส่ทำไม่ตายไป โอ้โหเกือบแล้ว เออเอาหนวดปลาหมึกไก่อาไปให้มันกินก่อน หนวดลำแสง ไก่เออเออ เฮ้ย มึงล้อตัวเล่นวะเนี่ย ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนกล้ามใหญ่ก่อนแล้วกัน เออเราต้องไอ้นี่ก่อน กินเวย์โปรตีนก่อน ไม่งั้นสู้มันไม่ได้ไม่งั้นเจอตีนมันแน่ <laughs> เราเติมเวย์โปรตีนก่อนอัพกล้ามก่อน เฮ้ยนี่ นี่เป็นไงเป็นไง เจอตูอีดอกมึงเจอตูเป๋แล้วทำเก๋าเหรอ หืม นี่ เอาพลังแห่งซูพรีมไปกิน นะโมสังโฆ นะมามิ อือ กันได้ปะ เฮีย มะเขือ <laughs> เอ้า ลาก่อนนะคุณผู้ชมไกอาผมบูดแล้วล่ะ ตืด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  ตืดตืดตืด ตืดตืด ตุ่ม ทำไมทำงี้อากุล โอ้จุก โหคัลเลอร์ทัมเมอร์ดับไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย นี่มัน อือหือ เฮ้ย นั่นอากูลตัวปลอมนี่ครับอากูลตัวจริงมาแล้วอยู่นี่ต่างหาก
ひょっとして最初のアグルはブルトンの作った幻影か。
เออ จริงด้วย ไอตัวนั้นมันตัวเก๊เออ
だとすれば今現れたのが本物のアグルだ。
ของเก๊ของเก๊ ของเก๊มักจะ
ブルトンはガイアの記憶からアグルの幻影を作り出したに違いない。
ตาม่วง เออ ไกอาสู้กับอากูลเก๊มาตั้งนานนะ แต่ไม่เป็นไรตอนเนี้ย อากูลตัวจริงมาแล้วครับท่าน อืมอากูลมากระทืบมันให้ละ ตัวจิมเสียมจิม <laughs> มา คนภาคมันก็ มาทุกคลิปเลยนะในเรื่อง เฮ้ย ตืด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  ใส่ใส่ ยังไงวะยังไงวะ ตื้อเฮ้ย ตื้อดื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตึง ตายไป ก็ตึงตึงอะไรใส่รีบใส่มัน <laughs> พลังขึ้นเต่าไปแดก นี่ ลูกศิษย์โกคูมึงรู้เปล่า ลูกศิษย์ผู้เฒ่าเต่า เฮ้ยเอ้ย โอ้ มันลูกใหญ่เกินกันไม่อยู่ เรียบร้อย อีดอกเจอของอากูล เจอของอากูลตัวจริงถึงกับบูด เลือดมันหมดแล้วไงเราใช้ไกอาแบบลดเลือดมันจนสุดแล้วไงมันก็เลยไม่ไหวสู้เราไม่ไหวละ เฮ้ย หลังจากนี้ก็ปล่อยให้ ไกอาจัดการทางนี้แล้วล่ะ
ガイアを自分の体内に引きずり込む気だな。
เดี๋ยวจะไกอาจะจัดการมันเองไม่ต้องห่วง เอาดูดดูเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอือหือเรามาอยู่ในตัวของไอ้ลูกกลมๆพลังจิตนะ เฮ้ยมาแล้วนี่ไงไอ้เบาเบาตันไอ้บุญตัน ตึกตึกตึก เฮ้ย อย่าอย่าแอคหลายอย่าแอคหลายมันเป็นฉากจบของตูแล้วนะมึงรู้ป่ะ เฮ้ยโอ้โหจะใส่ไคโอเคนสักหน่อย อือหือกันอยู่อ่ะ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อไคโอเคน วู้ฮู้ดีเป็นไงเป็นไงดอก เจอเจอกูถึงกับ อืมทำอะไรไม่เป็นตอนแรกมึงเก่งจังฮึ ทำไมไม่ สะท้อนกลับอีกล่ะอีดอกนี่ จับต่อยควงสว่านไป ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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 นี่ตายมึงตุ้ยโอ้โหยังจะมีสต็อปกูอีกอืมอืมเอามาอีกทีไหม ตืดตืดตืด เรียบร้อย <laughs> หมดแต่ตืดตืด มึงเอาพลังนะโมพุทธามิไปแดกรอบไป เฮ้ยย่า พนมมือประกบสองข้างปล่อยออกไป สวยงามมากอ่ะ โอ้โห แหลกเป็นจุน เฮ้ยเสียงเพลงอะมึงพอได้แล้วเดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้าเปรตเอ้ยเออบินกลับไปแล้ว <laughs> ไกอารอรับอยู่นะ รอรับคู่หูของเขาอยู่ ไป จบภารกิจแล้ว มีแต่พวกกระจอก เราไปตุยกันต่อเถอะ ตึง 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 ได้ระดับอะไรเอ่ย เรามาดูกันนะ คือ เฮ้ย ที่ผมเล่นในเรื่องมา มีอ่ะ คลิปเนี้ยทำได้ดีที่สุดแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ย ได้ เอ ว่ะ เออ ตอนที่ผมทำตอนแรกอะอะไรวะ
Okay.
คอสมอสอะ เนื้อเรื่องคอสมอสเลยตอนแรกเราเริ่มเล่นนะ เป็นเนื้อเรื่องตอนสุดท้ายเลยอะตอนจบของคอสมอสอะ เราได้ rank อะไรวะจำไม่ได้แล้ว A เหมือนกันปะ คือ A หรือ B นี่แหละ แล้วก็เนื้อเรื่องของคอสมอสแยกมาอีกก็ได้ B เนื้อเรื่องทาโร่ก็ได้ B นี่เป็นเนื้อเรื่องของไกอานะ เออ ได้ A เฉยเลย เวลาเราน่าจะทำแบบช้าไปหน่อยไง ก็ได้แค่หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ เออ ไม่เต็มแบบถ้าได้เปอร์เซ็นต์เหมือนด้านบนน่ะ ผมว่าจะโอเค เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่ะ โอเค สำหรับ Ultra Fighting Evolution Rebirth ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ เออ ถ้าน้องๆ คุณผู้ชมเพื่อนๆ เอ่อ อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้ โอเค ไว้เจอกัน See you again later ครับผม บ๊ายบาย เย้.